นายกสมาคมเผยติดต่อนิชิโนะไม่ได้ หวังให้มีโค้ชตามดู ACL ในไทย บิ๊กอ๊อดพลตำรวจเอกสมยศ พุ่มพันธุ์ม่วง นายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยเผยว่า เมื่อวันที่ 22 มิถุนายน 64 ได้ประชุมแบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์กับสตาฟฟ์โค้ชทีมชาติไทย เพื่อสอบถามปัญหาต่างๆ ก่อนจะแต่งตั้งให้โค้ชรักษาการ เพราะตอนนี้มี AFC Champions League แข่งอยู่ในไทยถึง 3 กลุ่ม ซึ่งโค้ชควรต้องตามดูฟอร์ม ทั้งนี้ที่ผ่านมาเมื่อนิชิโนะไม่อยู่ในไทย จะต้องมีการสั่งให้แบ่งงานสตาฟฟ์โค้ชว่าใครไปดูสนามไหน แต่คราวนี้ไม่ได้สั่งอะไรไว้เลย จึงจำเป็นต้องดำเนินการเอง เพราะทีมชาติต้องเดินหน้าต่อ และการแต่งตั้งครั้งนี้ไม่ได้แจ้ง หรือขอความเห็นจากนิชิโนะด้วย ทำให้ตนต้องมอบหมายงานให้โค้ชจุน อนุรักษ์ศรีเกิดทำหน้าที่ไปก่อน นอกจากนี้พลตำรวจเอกสมยศเสริมว่ายังติดต่อนิชิโนะไม่ได้ แต่จะให้ทีมงานพยายามติดต่อสอบถามไปว่าจะกลับมาได้เมื่อไหร่ หลังเจ้าตัวเดินทางกลับบ้านที่ญี่ปุ่น ตั้งแต่เสร็จภารกิจนำทีมชาติไทยลุยศึกคัดบอลโลกที่ UAE สำหรับสัญญาฉบับปัจจุบันที่สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยเซ็นกับนิชิโนะจะหมดลงในเดือนมกราคมปี 2565 นี้